หรือไลฟ์ต้องไม่น่าเบื่อ จริงมันน่าเบื่อมันไม่โดดเด่น อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ แบรนด์หลายๆแบรนด์ผุดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเยอะมากๆอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้แม่ค้าขายของออนไลน์เยอะมากจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วครูบอกว่ามุมเดิมแสงเดิม
อย่างที่
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยลองไป นั่งลองแบบเรียวๆบ้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องกล้องใหญ่ก็ได้ เราต้องแยกให้ออกนะว่าเราไปแพลตฟอร์มไหนถ้าใน Shopee นี่คือเขาปิดการขายเรียบร้อยเลยคือคนตัดสินใจซื้อเลยแต่ถ้าเกิดใน Facebook เนี่ยไม่ ดังนั้นการโพสต์ของเรา จะต้องไม่ซ้ำซากจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์และโดดเด่นโอ้โห สุดยอดมากคือครูบอกเลยว่าคลิปนี้แพงมากแพงสุด ก๊อปวางคอนเทนต์หนูคิดไม่ออกค่ะอย่างที่ครูบอกนะถ้าเราจะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ถ้าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์ถ้าเราจะเป็นเจ้าของกิจการบนโลกออนไลน์หนึ่งเลยคือเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์เราต้องสามารถคิดเองได้เราต้องสามารถสร้างสรรค์เองได้ ไม่งั้นคอนเทนต์ตันนะคะถ้าวันนี้เราไปก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางก๊อปคอนเทนต์มาวางก๊อปคอนเทนต์มาวางแล้วถ้าไม่มีใครทำคอนเทนต์ให้ล่ะ เราจะเอามาจากไหน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ